สำบายดีสวัสดีครับมาเราอยู่ที่สวนลุมเหมือนเดิมนะฮะ ก็เห็นนักท่องเที่ยว เข้ามานี่เยอะผมก็เลยตามนักท่องเที่ยวมานะครับผม ไปชมกันเลยครับในสวนว่ามีอะไรพิเศษวันนี้ ตรงนี้ทุ่งสาราแดงหรือว่า ทุ่งสาราแดงหรือว่าเป็นสวนลุมพินีนะฮะแต่ก่อนเขาเรียกทุ่งสาราแดง ตึก ตรงนี้ก็ ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ นี่เป็นโรงโรงแรมเซ็น เซ็นทรัลพาร์ค นะยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้เขาฝรั่งยืนงงเขาเต้นอะไรกันนะ เขาเต้นแอโรบิก แอโรบิก ออกกำลังกาย ตอนเย็นๆนะฮะ นี่คนยังไม่เยอะนะค่ำๆหน่อยนี่คนจะเยอะ ฝรั่งดูนั่งดูตัว สัตว์สงวนนะฮะมุดน้ำไปแล้ว อันนี้ไม่นกมีนก ไม่กลัวคนด้วย นี่นะฮะชาวต่างชาติ ตัวใหญ่มาก พอนอน อิ่มแล้วก็นอนสบาย
Yeah, the last one was bigger.
You dare to touch him?
Your turn, your turn now.
No, no, no. I don't touch it.
Give him hand.
Pet him. You dog.
Just try to shaking a hand with him.
ตัวใหญ่มากอ้วน
But I think he already fighting. His tail is shorter than normal.
You already fighting. Yeah.
Yeah, of course.
ฝรั่งอยากถ่ายรูปด้วยฮะ <laughs>
You're really beautiful. Do you maybe have I G? So you just for for
นี่นะฮะ เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาตินะ
ah for holiday.
นักท่องเที่ยวมาทีไรต้องถ่ายรูปทุกทีนะ เหมือนเป็นเอกลักษณ์นะ เหมือนมานอนให้ถ่ายรูปเลย เหมือนรู้จักหน้าที่ด้วยนะ อ่า ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำ อ่า อันตรายจากเขา เขาก็กลัว เขาก็จะป้องกันตัวนะฮะ หรือว่าไปใกล้เขาอย่างเงี้ยฮะ ถ้าทำอย่างเงี้ย ถ่ายรูปไกลๆอย่างเงี้ย เหมือนนักท่องเที่ยวอย่างนี้ ก็ถือว่าทำถูกแล้วนะฮะ จะได้ไม่เกิดอันตรายต่อตัวเองนะฮะ ฝรั่งชอบมาก
At the beginning when we walked inside, we already saw like three swimming in the water. Yeah. See you. Have a good day.
ตัวอ้วนมาก มีตัวใหญ่ มุมนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของ ชาวต่างชาตินะ เงียบสงบดี บรรยากาศสวนนะฮะ ธรรมชาติที่หาไม่ได้อีกแล้วนะ ในเมืองกรุง เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะ ตัวนี้นอนแบบ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้โหนะ ใหญ่มาก อิ่มแล้วก็นอน โห นี่นะครับ เกือบมองไม่เห็น แบบ เหมือนหลบแบบธรรมชาติมาก ถ้าไม่ไปใกล้เขา เขาก็ไม่ทำอะไรนะ เขาก็นอนเฉยๆของเขา ต้องเดินมาต้องดูดีๆด้วยนะฮะ ระหว่างรากไม้กับ เอ่อ คนสวยนอนอยู่เนี่ย <laughs> ถ้าดูไม่ดีนี่เหยียบนี่อันตรายกัดโดนกัดได้แน่นะฮะ ต้องระวัง สายตาต้องเร็ว เยอะมากครับ ตัวนี้ก็นอน ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ นอนเหยียดขาด้วย ตัวใหญ่มากตัวนี้ หลับตาแล้ว เมื่อกี้ลืมตาอยู่เลย เขาก็คิดว่าเราไม่ทำอะไรเขา เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะ
It's there. Oh, oh, oh God.
One is there.
อ๋อนี่เขามีป้ายอยู่นะฮะ
He's vlogging.
เซไฮ <laughs>
<laughs>
นะฮะชาวฝรั่งต่างชาติเขามีป้ายบอกนะห้ามเข้าใกล้ตัวเงินตัวทองเนาะชาวฝรั่งต่างชาติเขาก็จะรู้นะเขาอ่านป้ายแล้วเขาก็จะ โอ้โหโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้นะ <laughs> อุทานออกมา ร้องอุทานออกมา เดี๋ยวเดินไปดูอีกด้านนู้นนะฮะ จะมีตัวใหญ่เหมือนกัน เดินข้างๆบ่อนะอ่าเดินข้างๆริมน้ำนี่ต้องระวังนะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆนี่มองไม่เห็นนะเขาจะนอนอยู่ นอนแบบสบายใจมาก เสียงนกเสียงการ้อง เหมือนอยู่ในป่า จริงๆเลยนะ ตรงนี้ก็ติดป้ายอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ชาวต่างชาติชื่นชอบมาก
Yeah. They do look very, very pretty, but they are chill, like.
ชาวต่างชาติชื่นชอบมากนะ มาขอถ่ายรูปกับ ดาราของเรา คนสวย หนุ่มหล่อนะ นอนให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูป ขึ้นมาหากินบนบกเลยแล้วก็ลง เวลานั้นก็จะลงไปน้ำ ฝรั่งต่างชาติมาเจอก็ถ่ายรูปนะ เขาก็จะเดินลงน้ำนะ เป็นทางเขาเดินเลย เขาจะไปร่องเดิมๆนะเคยไปร่องไหนก็จะไปร่องนั้น เนี่ย ทางเดินจนเลี่ยมนะ เหมือนทางหนูฮะ เป็นคลอง คลองหนูเนาะ ถ้าภาษา บ้านผมก็เรียกคลองหนู เป็นทางเดินของเขา แล้วก็ลงน้ำไป โอ้โหเนี่ยลอยน้ำตัวใหญ่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพาทุกคนมาดู น้องคนสวยเขาว่ายน้ำเล่นนะ <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆ ตรงนั้นก็นอนอยู่นะ แบบกลมกลืนกับธรรมชาติมากดูสิครับ นั่นน่ะ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะ นอนอยู่โคนต้นไม้ ต้นมะพร้าว กลมกลืนมาก สงสัย เมื่อวานวันนั้นอะ ทะเลาะกับนักท่องเที่ยวนะ ฟาดนักท่องเที่ยวไปสงสัยวันนี้เหนื่อยฮะ วันนั้นใช้กำลังเยอะวันนี้เหนื่อย เลยนอนแบบ หมดแรงเลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บรรยากาศ กลางใจกลางเมืองกรุงเทพนะฮะสวยสวยตอนเย็นๆนะครับผม ตึกแบบโอ้โหอลังการมากนะ วันนี้ฝุ่นจะเยอะหน่อยนะ อ่ะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะพบเจอกันใหม่ครับสบายดีสวัสดีครับ